สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ชุดสืบจับโป๊ะลุงพล รู้ตั้งแต่แรกอุ้มเด็ก แฉ2 ชั่วโมงปริศนา พลิกจากเหยื่อเป็นอาชญากร เปิดหลักฐานปิดเกมลุงพล แฝงตัว 3 ปีหาข้อมูล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล ในฐานะหนึ่งในชุดสืบสวนสอบสวนคดีน้องชมพู่ เปิดเผยกับทีมข่าวหลังศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกลุงพลว่า การสืบสวนสอบสวนทำเป็นคณะทำงานภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข อดีตผบ.ตร.ซึ่งแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุรู้ดีว่ามีแรงจูงใจอะไร ซึ่งตำรวจก็วิเคราะห์ฟันธงไปว่าตัวผู้ก่อเหตุพาตัวน้องชมพู่นั้น ผู้ตายไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ส่วนรายละเอียดยังมีอีกมากมายที่อยู่ในสำนวนและผู้ก่อเหตุให้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นบุคคลเดียวที่ไม่สามารถให้การยืนยันเวลาช่วงที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจน ซึ่งจริงๆเข้ากับทฤษฎีของเหยื่อวิทยา เขาจึงเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดจนกระทั่งผันมาเป็นผู้ต้องหา ส่วนเส้นผมที่ตรวจเจอเป็นไปไม่ได้ที่ลุงพลจะไม่รู้มาก่อนว่ามีการตรวจเจอ เพราะจากการตรวจ ผู้ที่ตรวจเป็นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะต้องมีการตรวจเก็บบันทึกต่อหน้าตัวผู้ก่อเหตุ วันนั้นย่อมต้องรู้ว่าตำรวจและกองพิสูจน์หลักฐานเก็บของกลางอะไรได้บ้าง ขณะที่พยานหลักฐานในคดีนี้มีเยอะมาก เราใช้เวลาทำเกือบ3 เดือน และละเอียดทุกขั้นตอน และไม่ใช่แค่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้น เรามีผลแม้กระทั่งของเหยื่อ 8 ข้อ ยกตัวอย่างคือ ตัวน้องเองไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดเกิดเหตุได้เองแน่นอน และตัวน้องเองจะไม่ไปกับคนแปลกหน้า แม้กระทั่งคนแปลกหน้ามาขออุ้มน้อง น้องจะมีอาการส่งเสียงร้องโวยวาย เพราะฉะนั้นเราก็มีเป้าต้องสงสัยเป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องสงสัยที่สุดคือตัวผู้ก่อเหตุเอง และสิ่งที่เป็นสาระสำคัญจริงๆ เราก็เคารพการตัดสินใจของศาลและขอยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับตัวจำเลยมาก่อน และวันนี้พวกเราคืนความเป็นธรรมให้กับน้องชมพู่และครอบครัวแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อนเก่าฟาดลุงพล อำนาจเงินทำลายมิตรภาพน้าแต่ทิ้งปริศนา มีบานปลาย นายนรินทร์หลาโพหรือน้าแต่น้องชายของป้าแตนยอมรับว่าตอนนี้พี่น้องในครอบครัวก็มีปัญหากัน แต่เมื่อได้ฟังสิ่งที่ป้าแตนให้สัมภาษณ์กับช่อง 8 เมื่อวานแล้ว ตัวเองก็อยากจะฟังความในใจจากป้าแตนเหมือนกันว่า อยากจะพูดถึงคนในครอบครัวว่าอย่างไร อยากรอฟังอย่างใจจดใจจ่อเพราะตัวเองก็มีคำที่อยากจะพูดกับป้าแตนเหมือนกันที่สำคัญเมื่อวานได้เห็นป้าแตนให้สัมภาษณ์กับช่อง8แล้วในฐานะคนที่เป็นครอบครัวและเติบโตมาด้วยกันได้เห็นบุคลิกท่าทางของป้าแตนก็รู้อยู่แล้วว่าภายในจิตใจคิดอะไรอยู่ด้านของนางนลินหรือป้าถอน ชาวบ้านกกอกที่ติดตามคดีน้องชมพู่มาโดยตลอดมาเปิดเผยกับทีมข่าวว่าด้านเรื่องของคดีความตัวป้าถอนเองก็ยังคงติดใจอยู่ที่ทนายความฝั่งของลุงพลและป้าแตนบอกว่าน้องชมพู่ขึ้นไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟป้าถอนอยากจะถามกลับไปว่าเหตุใดน้องชมพู่ต้องขึ้นไปเสียชีวิตด้วยตัวเองที่ภูเหล็กไฟซึ่งส่วนตัวยังยืนยันมั่นใจ 100% ว่าเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่น้องจะขึ้นไปเอง ส่วนช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมากว่า3ปียอมรับว่าทำให้บ้านกกอกเปลี่ยนไปมาก หลายคนต้องมาทะเลาะกันซึ่งปัญหาเกิดจากอำนาจเงินแต่ก่อนทุกคนในบ้านกกอกนั้นไม่มีเงินก็รักกันดีแต่พอมีอำนาจเงินเข้ามาก็ต่างชิงดีชิงเด่นกันส่วนป้าถอนยอมรับว่าเดิมทีน่ะอยู่ตัวติดกับลุงพลคอยสนับสนุนช่วยเหลือลุงพลและป้าแตนมาโดยตลอด แต่ก็ต้องเจอกับปัญหาเพราะอำนาจเงินนี่แหละยอมรับว่าผิดใจกับลุงพลป้าแตนเนื่องจากทุกคนใกล้ตัวใส่ร้ายและลุงพลกับป้าแตนก็เลือกที่จะฟังฝั่งโน้นมากกว่าตัวเองจึงออกมาอยู่เป็นชาวบ้านกกอกธรรมดางงในงงย้อนคลิปลุงพลบอกพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวันไม่งั้นจะมีพิรุธ ย้อนคลิปลุงพลนะครับหลังโดนถามทำไมพูดกับตำรวจกับพูดกับสื่อไม่เหมือนกันเจ้าตัวชี้แจงพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเดิมทุกวันถ้าพูดเหมือนเดิมจะมีพิรุธงงหนักมากทำหนุ่มกรรชัยถึงกับลั่นเดี๋ยวจะบรรลัย กลายเป็นกระแสคึกโครมมาอีกครั้งนะครับสำหรับกรณีของลุงพลหรือนายชัยพลวิภาลุงเขยของน้องชมพู่นะครับหนูน้อยวัย3ขวบชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารที่เสียชีวิตอย่างปริศนาโดยในรายการโหนกระแสทางช่อง3หนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการได้เชิญอดีตเพื่อนของลุงพลมาเปิดใจสาเหตุที่ถอนตัวออกมาซึ่งแต่ละคนก็มีเหตุผลส่วนตัวแตกต่างกันไปกระทั่งช่วงท้ายรายการหนุ่มกรรชัยได้ย้อนเหตุการณ์ ซึ่งเป็นช่วงที่ลุงพลนั้นเคยมาสัมภาษณ์ ถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิมเล่าถึงเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายไปแต่เล่าไม่เหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรซึ่งคำตอบของลุงพลทำเอาหนุ่มกรรชัยนั้นถึงกับต้องเตือนว่าเดี๋ยวจะบรรลัย หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหมเพราะมีคนเขาบอกว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งพูดกับสื่ออย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนเดิม ลุงพลก็ตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย ลุงพลก็พูดขึ้นมาว่ามันจะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครจะไปเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้างวันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไปแล้วฉันต้องพูดคำเดิมแต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบว่า ถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยก็พูดขึ้นมาว่า พูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะความคืบหน้าตำรวจมือพระการแฉพิรุธลุงพลของในรถทำจบเหตายน้ำตื้นหั่นผมแต่ทิ้งไม่หมด ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งในคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่พลตำรวจตรีนภสินธุ์เปิดเผยถึงความรู้สึกหลังจากศาลมุกดาหารตัดสินจำคุกลุงพลว่าก่อนอื่นผมต้องขอบคุณศาลที่ตัดสินด้วยความเป็นธรรมและขอให้เครดิตท่าน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขอดีตผบ.ตร.ที่ให้ความสนใจและลงมาติดตามคดีด้วยตนเองพร้อมทั้งระดมกำลังชุดสืบสวนจากทั่วประเทศมากฝีมือมาอยู่ที่บ้านกกอกพลตำรวจตรีนภสินธุ์ยืนยันว่าตลอด3ปีที่ผ่านมากระบวนการการทำงานของตำรวจชุดสืบสวนนั้นไม่ได้มุ่งเป้าไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งว่าเป็นผู้กระทำความผิดแต่ยึดจากพยานหลักฐานที่พบเจอเป็นจุดสำคัญจนนำไปสู่การเจอตัวผู้กระทำผิดตำรวจสอบปากคำชาวบ้านไปกว่า300ปาก คัดผู้ต้องสงสัยในหมู่บ้านเหลือ14คนซึ่ง13ผู้ต้องสงสัยในตอนนั้นยืนยันไทม์ไลน์ของตัวเองได้หมดว่าไปไหนทำอะไรมีฐานที่อยู่ชัดเจนในช่วงเวลาเกิดเหตุมีพยานยืนยันแต่ยกเว้นลุงพลที่ไม่สามารถตอบได้สรุปสาระสำคัญที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญทั้งหมด8ข้อดังนี้ 1 เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่มีเนินชันมากกว่า60องศาขวางกั้นทุกเส้นทางระยะทางขึ้นกว่า 1.5 กิโลเมตรถึงจุดที่พบศพบริเวณชั้น 6 ของภูเหล็กไฟซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองได้ 2. พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไป มีแค่น้ำส้มและไข่เจียวซึ่งไม่เพียงพอต่อการเดินไปบนจุดพบศพ 3. ประสบการณ์ชาวบ้านยืนยันว่าเด็ก3ขวบจะปีนป่ายไปถึงได้แค่ชั้น2ของภูเหล็กไฟเท่านั้น 4. กรณีศึกษาการหลงป่าของชาวบ้านกกตูมชาวบ้านสามารถหาได้เจอภายในคืนเดียว 5. แพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่า พัฒนาการของเด็กอายุ3ขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ปีนเขาไปถึงชั้นที่6ของภูเหล็กไฟ เองได้ในทุกเส้นทาง 6. สภาพศพที่เปลือยกาย ซึ่งพ่อแม่ของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีด เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงและกลัวป่า ที่ผ่านมาน้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้ง หลักฐานที่น่าเชื่อว่าน้องชมพู่มีคนร้าย คือลุงพล อุ้มพาขึ้นไปทิ้งบนภูเหล็กไฟจนถึงแก่ความตาย มีข้อสังเกตหลายข้อคือ 1. เส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟจากบ้านของน้องมีทั้งหมด 5 เส้นทาง ซึ่ง 4 เส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟนั้น มีพยานเป็นชาวบ้านยืนยันได้หมดว่า ไม่เห็นน้องชมพู่ในเส้นทางทั้ง 4 แต่มีเส้นทางที่ 5 ที่มีจำนวน 2 ปากที่เห็นลุงพลเดินไปในเส้นทางใกล้บ้านน้องชมพู่ในช่วงเวลาน้องหาย โดยพยาน2ปากตำรวจได้สอบสวนจนเสร็จสิ้นแล้ว แต่ในชั้นศาลมีพยาน1ปากกลับคำให้การ แต่ศาลได้ยึดจากสำนวนการสอบสวนครั้งแรก โดยศาลเชื่อว่าลุงพลมีการข่มขู่พยาน และมีการเปลี่ยนแปลงเวลาจริง 2. ลุงพลอ้างว่าไปรับพระในช่วงเวลาที่หลานตัวเองหาย โดยตอนแรกลุงพลอ้างว่ารู้ว่าหลานหายจากที่ป้าแตนโทรศัพท์ไปบอก จากนั้นตำรวจได้ไปไล่เช็คมาชัดเจนแล้วว่าครอบครัวลุงพลมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว ลุงพลไม่มีโทรศัพท์ 3. นิติวิทยาศาสตร์เรื่องของเส้นผม2เส้นของน้องชมพู่ที่ถูกตัดและพบบนภูเหล็กไฟกับเส้นผม1เส้นที่พบบนรถของลุงพลนั้น โดยตำรวจไปตรวจค้นรถของลุงพลเมื่อ 11 มิถุนายน 2563 วงเล็บ 1 เดือนหลังจากพบศพน้อง แต่ก่อนหน้านี้ได้เก็บเส้นผมของน้องชมพู่ตั้งแต่วันที่พบศพไปแล้ว โดยการตรวจค้นรถลุงพล ตำรวจไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ลุงพลคนเดียว แต่เป็นการค้นทั่วหมู่บ้าน